สวัสดีครับเพื่อนๆนี่ไง
ไหนสวัสดีก่อนเดี๋ยวเอาลง
พัดลมเราต้องเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ
สวัสดี สวัสดีครับ
คือเวลาเรา ใช้พัดลมเราไม่ล้าง จุดนี้พี่น้อง โอกาสที่เกิดอันตรายเยอะพี่น้องเนาะ ดูเอาก็แล้วกันเนาะทุกท่านโอ้โหไม่อยากจะเชื่อเนาะ พัดลมแต่ละตัวมา บางคนเขาแกะไม่เป็นเนาะแต่ก็ไม่ว่ากันเนาะทุกท่าน ไม่งั้นก็คงไม่มีช่างใช่ไหม นี่ของฮาตาลิพี่น้องฮาตาลิยังไม่รู้ว่า เป็นอะไรอ่ะนี่รุ่นนี้เป็นรุ่น อ่าสัมผัสสิด้วย เนาะทุกท่าน โอ้โหสุดยอดมากเลย ไม่อยากจะเชื่อว่าพัดลมเป็นถึงขนาดนี้ อือ ท่านผู้ชม ดูเอาเนาะดูเอาทุกท่าน นี่คือพัดลมนะจ๊ะ อย่าไปว่า ของเขาไม่ดีเขาทำมาน่ะดีแต่เราอ่ะไม่ดีเอง ทำไมถึงเราไม่ดีเองทุกท่าน นะครับผมเราต้องเรียนรู้ทุกท่าน เราซื้อไขควงตัวเดียว นะครับผม เวลาเราทำความสะอาดเนาะ นะครับ เดี๋ยวจะให้ดู ซื้อไขควงตัวเดียวใครมาผมจะแนะนำหมดเลย ผมไม่อยากให้เสียเงินเยอะ ทุกท่าน นี่ซื้อ ไขควงตัวนี้ตัวหนึ่งก็ประมาณนี่ของแท้นะ ไม่น่าถึงร้อยนะผมจำไม่ได้ตัวนี้จากของแท้ เนาะ เอาคิดไปร้อยหนึ่งก็แล้วกันเนาะ นะครับผม เวลาฝาครอบตัวนี้นะทุกท่าน อยากแนะนำให้เพื่อนๆหัด แกะตัวนี้ให้ได้นะ คลิปนี้สนใจมากนะพี่น้อง นี่ มันจะอยู่สภาพนี้เราก็ เอาไอ้ไขควงเมื่อกี้มาคลายน็อตตัวนี้ นะครับ แล้วเราก็ดึงออกมา พอดึงออกมาก็จะเจอสภาพนี้ทุกท่าน เนาะ พอจะ พอจะทำได้ผมว่าผู้หญิงก็ทำได้ง่ายๆพี่น้อง ไม่จำเป็นต้องผู้ชายหรอกทุกท่านนะ นี่ เอากุญแจ ไขควงตัวนี้ ขันน็อตมันจะมีน็อตอยู่ตัวนี้ตัวหนึ่ง นี่น็อตตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ขันขันขันไป นี่ขันออก พอออกแล้วเราก็ ดึงออกมา แล้วเราก็ใช้แปรงเนาะ นี่แปรงก็ซื้อไว้สักตัวหนึ่งก็ได้นี่แปรงตัวนี้ เนาะ นี่ โอ้โห <coughs> ส่วนมากถ้าบ้านพวกที่มีแมวมีน้องหมา น้องแมวเนาะพี่น้องอันตรายมากทุกท่าน นี่โคตรอันตรายเลยเนาะ คลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆญาติพี่น้องของเราเนาะให้เรียนรู้ไปด้วยกันนะพอช่างนงสอนวิธีนี้น่าสนพี่น้อง น่าสนใจมากเนาะทุกท่าน คือเวลามัน มันเข้าไปเยอะๆนะเพื่อนๆ <coughs> เวลาเข้าไปเยอะๆ แล้วมันก็จะอันตรายกับพวกเรา อันตรายกับ กับคนด้วยนะครับมนุษย์เรานะไปโดน เวลาพัดลมมันดูดเข้ามานี่มันเต็มมันเต็มมันก็จะหาทางออกไปไหนมันก็ออกไปข้างหน้า เวลามันดูดมันก็ดูดมา จากข้างหลัง เวลาเราใช้พัดลม มันก็จะดูด พวกฝุ่นเข้ามาเกาะตรงนี้ แล้วเวลามันเต็มมันไปไหนรู้ไหม เออเราต้องเข้าใจไม่ต้องอธิบายก็ได้ เอาอธิบายให้ก็ได้ เวลามันเต็มเราก็ เวลามันเต็มมันก็ออก ไปหาคนที่นั่งอยู่ รับพัดลมโอ้เย็นดีจังเย็นดีจังมันมองไม่เห็นพี่น้อง ฝุ่นไม่ว่าจะขนแมวน้องหมานะ มันมองไม่เห็นนะทุกท่านเนาะ นี่เราก็หัดทำซะ หัดทำ ช่างนงบอกวิธีแล้ว ขัดน็อตตัวนี้ตัวเดียวเนาะ นี่พัดลมตัวนี้ก็ระบบ เห็นไหม ตัวนี้ระบบสายแพงด้วยนะตัวนี้ยังไม่รู้อาการเป็นอย่างไรทุกท่าน นะครับผมถ้า รับมาราคาสามร้อยห้าสิบบาทไม่คุ้มก็ต้องโทรไปบอกเขาใหม่ นะครับผม ดูรื้อหมดทุกท่าน นะ ยังไม่รู้จะเป็นตัวนี้ด้วยหรือเปล่าผมก็นึกว่าพัดลม ตัวธรรมดาธรรมดาที่ไหนได้มันเป็นพัดลม อ่าระบบ เนี่ย ระบบ ไอ ซี กดนะระบบสัมผัสพี่น้อง เนี่ยเดินผ่านมันก็จะติดแล้วทุกท่านเนี่ย เนี่ยกดปุ่มนี้ ถ้าใช้ไม่ได้ต้องเปลี่ยนสวิตช์ใหม่เนาะ นะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เราก็จะขอแบบ สั้นๆสักสี่ห้านาทีเนาะ ก็เพื่อนๆ น่าจะพอเข้าใจเนาะนี่แหละก็บอกว่าทำไม พัดลม ซ่อมแพงจัง ถ้าเป็นรุ่นนี้พี่น้องรุ่นนี้ซื้อมาเกือบ <coughs> สองพัน ผมตีให้สองพันก็ได้เนี่ยรุ่นนี้ นี่แพงพี่น้องรุ่นนี้แพง <coughs> ซื้อมาราคาแพง ทีนี้ถ้าไม่ซ่อม ก็จะขายทิ้งก็ประมาณยี่สิบสามสิบบาท นะเขาซื้อไปขายเป็นเศษเหล็ก แต่ผมก็ มาซ่อมดีกว่าซ่อมสี่สห้าร้อยก็น่าซ่อมอยู่ นะครับผม โอเคนะครับผมคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องนงดอนเมืองและก็ เพื่อนๆนะครับผมที่นำพัดลมมาซ่อมก็เรียนรู้ไปด้วยกันกับช่างนงไปน้อง นะครับผมก็ขอบคุณครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ถ่ายไว้ที เรียบร้อยเลย อย่างนี้หมดแล้วข้างในมันเรียบร้อย
他们八点钟打扫卫生来，打扫好了再给我们，你懂不懂啊？
上好的啦，九点钟。
พูดไม่รู้เรื่อง
เอาไว้เนี่ยนะคืนนี้ลงมาอย่ากิน
ร้อยอ่ะ